ใครจะเป็นเกมยอดเยี่ยมของปี 2025 มาเปิดตัวรายชื่อเกม ผู้ชนะรางวัล The Best Game of 2025 จาก Google Play ประเทศไทยกันเถอะ แต่รอก่อน คุณรู้ไหมว่าเกมใดบ้างที่จะถูกคัดเลือกเข้าสู่รายชื่อนี้ และสำคัญกว่านั้น คุณตกลงกับผลลัพธ์หรือไม่ มาเปิดโลกเกมมือถือที่หลากหลายและน่าตื่นเต้นกันเถอะ ในบทความนี้เราจะพาคุณไปสำรวจรายชื่อเกม ที่ได้รับการยกย่องในหลายสาขาทั้งเกม ที่มีเนื้อเรื่องยอดเยี่ยมการออกแบบที่น่าทึ่งและประสบการณ์การเล่นที่ไม่เหมือนใครแต่ก่อนที่จะไปสู่รายละเอียดขอให้คุณทราบก่อนว่ารายชื่อเกม ผู้ชนะรางวัลนี้เป็นเฉพาะของ Google Play Store ประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งอาจแตกต่างจากประเทศอื่นๆ ดังนั้นมาดูกันว่าในปีนี้มีเกม อะไรบ้างที่ได้รับการยกย่อง สาขาที่น่าสนใจ Best Game เกมที่ได้รับการยกย่องสูงสุดของปี Best Multi-Device Game เกมที่สามารถเล่นได้บนอุปกรณ์หลายประเภท Best Multiplayer เกมที่มอบประสบการณ์การเล่นร่วมกับเพื่อนได้อย่างสนุกสนาน Best Pick Up and Play เกมที่สามารถเล่นได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้เวลาเรียนรู้มาก Best Indie เกมที่พัฒนาโดยนักพัฒนาเกมอิสระ Best Story เกมที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจและน่าจดจำ Best Ongoing เกมที่มีการอัปเดตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Best on Play Pass เกมที่เหมาะสำหรับบริการ Play Pass Best for Google Play Game on PC เกมที่เหมาะสำหรับการเล่นบน PC ผ่าน Google Play Game รายชื่อผู้ชนะ Best Game Magic Chess Go Go Best Multi-Device Game รายชื่อเกม Best Multiplayer รายชื่อเกม Best Pick Up and Play รายชื่อเกม Best Indie รายชื่อเกม Best Story รายชื่อเกม Best Ongoing รายชื่อเกม Best on Play Pass รายชื่อเกม Best for Google Play Game on PC รายชื่อเกม คำถามที่ท้าทาย คุณคิดว่าเกมใดควรได้รับการยกย่องในสาขา Best Game ของปีนี้ และทำไม มาพูดคุยกันในการเขียนความเห็นเถอะ หากคุณสนใจติดตามข่าวเกมมือถืออื่น ๆ สามารถไปที่ Online Station https://www.online-station.net/mobile-game ได้เลย แหล่งข้อมูล Play Google https://play.google.com/store/s/editorial?id=promisebest of 2025 fcpn เท่ากับ n